คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้มีการจัดกิจกรรม Make Sleep Health a Priority by Dentists นะครับ นอนดีทันตแพทย์ช่วยได้ครับ ท่านผู้ชมครับการนอนหลับเป็นเรื่องสำคัญของชีวิต โดยคนเรานั้นใช้เวลาหนึ่งในสามของชีวิตทีเดียวนะครับไปกับการนอน ซึ่งการนอนนั้นก็ทำให้ร่างกายฟื้นฟูแข็งแรง เพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็ทำให้สมองสดชื่น ทางองค์กร World Sleep Society จึงได้จัดให้วันศุกร์สัปดาห์ที่สองของเดือนมีนาคมของทุกปี เป็นวันนอนหลับโลกนะครับ ซึ่งในปีนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสี่ มีนาคม ซึ่งก็มีคำขวัญสำหรับปีนี้นะครับว่า Make Sleep Health a Priority นะครับ หรือสุขภาพดีเริ่มที่การนอนนะครับ และเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้มีการจัดกิจกรรม Make Sleep Health a Priority by Dentists นอนดีทันตแพทย์ช่วยได้นะครับ ณ คลินิกทันตเวชศาสตร์ การนอนหลับนะครับ และคืออ่านเต็มๆนะครับ ณ คลินิกทันตเวชศาสตร์การนอนหลับ และคลินิกระงับปวดช่องปากใบหน้า ข้อต่อขากรรไกร และระบบบดเคี้ยว โรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สำหรับโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มความตระหนักรู้เกี่ยวกับสุขภาพการนอนในประชาชน โดยคาดหวังให้เกิดการเข้าถึงการรักษาอย่างเหมาะสม และช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีปัญหาการนอนครับ งานนี้ก็จัดขึ้นตลอดทั้งวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ซึ่งก็มีกิจกรรมสาระน่ารู้มากมาย อาทิบูธแสดง และแนะนำการใช้เครื่องมือรักษาโรคหยุดหายใจในขณะหลับ นอนกัดฟัน เช่นเครื่องอัดอากาศแรงดันบวกชนิดต่อเนื่อง หรือที่เป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า Continuous Positive Airway Pressure ซี พี เอ พี ทันตอุปกรณ์ยื่นขากรรไกรล่างนะครับ Mandibular Advancement Device เอ็ม เอ ดี และเฝือกสบฟันหรือ Occlusal Splint การเสวนาให้ความรู้ในหัวข้อเกี่ยวกับความสำคัญของการนอน นอนกรน โรคหยุดหายใจขณะหลับ และภาวะนอนกัดฟัน โดยเฉพาะนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนอน และทันตแพทย์ และกิจกรรมให้บริการตรวจคัดกรอง โรคหยุดหายใจขณะหลับ และภาวะนอนกัดฟันนะครับนะฮะได้มาใกล้ชิดแล้วก็มาให้ความรู้ มีดนตรีสันทนาการตลอดทั้งงาน ตลอดไปรวมถึงนะครับ มีของที่ระลึกกลุ่มสุกล่องสุ่มนะครับ ลุ้นน้องง่วง เป็นตุ๊กตาน่ารักภายในงาน เป็นที่ระลึกอีกด้วยนะครับ ไหนๆก็เกี่ยวกับการนอนหลับนะท่านผู้ชมครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรทันตแพทย์หญิง เปรมทิพย์ชลิดาพงศ์อาจารย์ประจำอนุสาขาอายุรศาสตร์ช่องปาก สาขาวิชาวิทยาการวินิจฉัยช่องวิวินิจฉัยโรคช่องปากนะครับ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้เปิดเผยว่า การนอนหลับมีบทบาทสำคัญต่อการมีสุขภาพที่ดี โรคเกี่ยวกับการนอนหลับนะฮะ ก็เช่น โรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้น obstructive sleep apnea โอ เอส เอ และภาวะนอนกัดฟัน sleep bruxism เป็นปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อยเลยทีเดียวนะครับ ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดเสียงรบกวนการนอนของคนที่นอนร่วมกันเท่านั้น แต่ก็ยังส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยในระยะยาว หากไม่ได้รับการวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกต้อง อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพช่องปาก และโรคทางระบบที่เกี่ยวข้อง เช่นโรคหัวใจและหลอดเลือด ความดันโลหิตสูง โรคที่เกี่ยวกับระบบเมตาบอลิก เช่นเบาหวานชนิดที่สอง สมองเสื่อม ภาวะซึมเศร้า อุบัติเหตุจากการขับขี่ยานพาหนะ รวมไปถึงการสึกของฟัน ฟันแตกร้าว วัสดุอุดฟันหรือครอบฟันบิ่นแตกนะครับ มีอาการปวดข้อต่อ ขากรรไกร และกล้ามเนื้อบดเคี้ยว ดังนั้นทันตแพทย์ก็เป็นผู้มีบทบาทในการดูแลและรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาการนอนหลับนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ศูนย์ทันตเวชศาสตร์การนอนหลับ Dental Sleep Medicine Clinic โรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งก็ให้บริการตรวจและรักษาผู้ป่วยที่มีโรคเกี่ยวกับการนอนหลับนี้ แล้วก็เห็นความสำคัญของการนอนหลับนะครับ โดยเฉพาะในแง่มุมที่ทันตแพทย์สามารถมีบทบาทในการดูแลและแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ โดยผ่านการให้ความรู้และคำแนะนำเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างการนอนหลับกับสุขภาพช่องปากและฟัน รวมทั้งสุขภาพโดยรวม รวมถึงการเสริมสร้างความเข้าใจในปัญหาที่เกิดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการนอนหลับที่ไม่ดี เช่นการกรน ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ และการนอนกัดฟันเป็นต้นนะครับ ซึ่งสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมและการนัดหมายตรวจคัดกรอง หลังจากงานก็ติดต่อในเวลาราชการได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก คลินิกทันตเวชศาสตร์การนอนหลับ โรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มอ นะครับ ท้ายสุดนี้มีสัมภาษณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรทันตแพทย์หญิง เปรมทิพย์ชลิดาพงศ์ อาจารย์ประจำอนุสาขาอายุรศาสตร์ช่องปาก สาขาวิชาวิทยาการวินิจฉัยโรคช่องปาก คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มาฝากท่านผู้ชมด้วยครับ
เนื่องจากทั้งในช่องปากและทางใบหน้าเนี่ย เป็นสิ่งที่ทันตแพทย์นะคะเป็นผู้ที่จะมีความเชี่ยวชาญ เพราะว่าทันตแพทย์เราเนี่ยเวลาเรามองคนไข้อะเราจะมองตั้งแต่ส่วนใบหน้าเลย ส่วนกรามด้วยนะคะ แล้วเราก็จะต้องอ้าปากตรวจคนไข้อยู่สม่ำเสมอ ดังนั้นเราก็จะเห็นนะคะ เรื่องลิ้นคนไข้ว่าเป็นยังไง เรื่องกรามคนไข้ว่าจะเป็นยังไง หรือว่าทอนซิลเป็นยังไง หรือลิ้นไก่เป็นยังไงเออก็เลยคิดว่าทันตแพทย์เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะช่วย ดีเทคได้นะคะช่วยช่วยดูได้อะค่ะว่าคนไข้คนนี้น่าจะมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับหรือเปล่าค่ะในปัจจุบันนะคะเนื่องจากว่าเรื่องของโรคของการนอนหลับเนี่ยมันเป็นโรคที่มีผลกับสุขภาพโดยรวมค่อนข้างเยอะมันจะทำให้เราเกิดมีโรคที่ร้ายแรงตามต่างๆตามมาดังนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือสามสิบบาทเนี่ยเขาก็จะมีการให้เบิกได้ในผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการนอนนะคะแล้วก็ สิทธิประกันสังคมก็เบิกได้สิทธิราชการหรือของกรมบัญชีกลางก็เบิกได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าหากว่าคนที่สงสัยนะคะว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตามอาการที่อาจารย์บอกนะคะอันนี้ไปติดต่อคุณหมอที่โรงพยาบาลได้เลยว่าเเรามีปัญหาอย่างนี้แล้วเราจะตรวจการนอนเพราะเราสงสัยว่าเราอาจจะเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นนะคะ
เอาละครับก็เรียกได้ว่าคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มอนะครับก็มีบทบาทสำคัญในการที่จะเพิ่มพูนนะครับนะครับแล้วก็พัฒนานะครับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างดีทีเดียวโดยผ่านนะครับศาสตร์ทางด้านทันตแพทยศาสตร์นะครับก็ขอให้สุขภาพดีกันโดยทั่วหน้าเลยแล้วก็เรากลางปีดูเหมือนจะเป็นมิถุนายนติดตามกันให้ได้นะครับก็จะมีในส่วนของการวิ่งนะครับวิ่งกันนะครับฟันดีอีกด้วยนะครับต้องมาติดตามกันเลยทีเดียวนะครับนะฮะก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันโดยทั่วหน้ากันนะครับ